สวัสดีค่ะ สวัสดีครูแล้วก็นักเรียนที่โรงเรียนปลายทางนะคะ วันนี้พบกันในวิชา สังคมศึกษาลืมไปหรือยัง ยังนะคะ สังคมศึกษาครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร โอ้ย ไหนว่ายังไม่ลืมเรื่องอะไรเอ่ย ครั้งนู้นเลย แอวเมือง แอวเมืองเหนือ ช่วงนี้เราอยู่ในเรื่องของการไปท่องเที่ยวอยู่ใช่ไหมคะ เราไปเที่ยวภาคไหนมาแล้ว ภาคเหนือใช่ไหม อากาศเป็นยังไงตอนนี้ภาคเหนือ หนาวหยุดปีใหม่ไปเที่ยวมาหรือเปล่าภาคเหนือ อ้าวไม่ได้ไปนะคะ แต่เราไปทางไหนมา ไปก่อนที่จะหยุดใช่ไหม ไปกับคุณครูในแผนที่ใช่ไหมคะ ใช่นั่นเองนะคะอ่ะภาคเหนือมีกี่จังหวัดจำได้ไหมลูก จำได้เปล่า ภาคเหนือมีกี่จังหวัดคะ กี่จังหวัด9 จังหวัดยังจำได้อยู่นะ จำได้นะคะ ภาคเหนือส่วนมากจะเป็นอากาศหนาวใช่ไหมอ่ะแล้วกลับมาเรื่องใกล้ๆตัวก่อน วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมคะ เดี๋ยวอีก2 วันจะเป็นวันอะไรคะ วันเสาร์ วันเสาร์ใช่ไหม เป็นวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมใช่ไหมคะ ซึ่งจะเป็นวันเด็ก เราเป็นเด็กหรือเปล่า เราเป็นเด็กหรือเปล่า เป็น และใช่วันของเราหรือเปล่า แล้วเราต้องทำตัวยังไงบ้างในวันเด็ก อ๋อทำตัวดีๆถูกต้อง ทำตัวยังไงอีก ทำตัวยังไงอีก มีผู้ปกครองบางคนจะบอกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจเรียน ถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วไม่ทำการบ้าน วันเด็กนี้จะไม่พาไปนั่งเครื่องบิน ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ มีไหม แถวๆนี้มีเฮลิคอปเตอร์เราขึ้นไหมคะ มี ใครเคยขึ้นบ้างยกมือ โอ้ยมี2 คนเองที่เคยขึ้นใช่ไหมดีไหมคะ สนุกไหมขึ้นเฮลิคอปเตอร์ สนุกนะคะ น่ากลัวไหม น่ากลัวนะคะอาจจะถึงวันเด็กแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โรงเรียนเราจัดกิจกรรมอะไร วันอะไร วันวิชาการ เตรียมตัวพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง อาเซียนเรารู้จักหรือยัง จำได้ไหมมีกี่ประเทศ มีประเทศอะไรบ้างไหนลองบอกซิ1ไทย 2ประเทศอะไร บรูไน 3กัมพูชา 4เวียดนาม 5ลาว 6สิงคโปร์ 7อินโดนีเซีย 8มาเลเซีย 9ฟิลิปปินส์สุดท้าย ประเทศอะไรที่ยังไม่ได้พูดถึง กัมพูชาพูดไปยัง พูดไปแล้ว ลาวก็พูดไปแล้วอะไรอีกนะ เมียนมาเมียนมากับพม่าประเทศเดียวกันไหมคะ ประเทศเดียวกันนะคะครบหรือยัง บรูไนพูดไปแล้วใช่ไหมมี10ประเทศจำได้ไหมเนี่ย สัญลักษณ์ของอาเซียนคืออะไร คือ รวงข้าวกี่รวง10รวงจำได้ไหม จำได้นะคะเป็นเรื่องของอะไรความร่วมมือกันระหว่างประเทศ10ประเทศใช่ไหมที่อยู่ในแถบภูมิภาคเดียวกันนั่นเองอันนี้กลับมาเรื่องของเราเรื่องของเราครั้งที่แล้วเป็นเรื่องของภาคใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะทวนเรื่องภาคกันก่อนดีไหม ดีไหม ดูแผนที่เป็นหรือยัง จำได้ไหมว่าภาคเหนืออยู่ส่วนไหนของประเทศ ส่วนบนหรือส่วนล่าง
ส่วนบน
ส่วนบนภาคใต้อยู่ส่วนไหน ส่วนล่าง และมีภาคอะไรอีกประเทศไทยเนี่ยมีกี่ภาค ประเทศไทยแบ่งตามลักษณะทางภูมิศาสตร์แบ่งเป็นกี่ภาค10เลยเหรอ4มีประเทศอะไรบ้างถ้ามีแค่4ประเทศอะไรบ้าง ขอโทษมีภาคอะไรบ้าง ภาคเหนือภาคอะไรอีก ภาคใต้ภาคอะไรอีก ภาคอีสานภาคอีสานภาคอะไรอีก ภาคกลางภาคอะไรอีก ครบหรือยัง4ภาค ครบหรือยังน้องเรียนบอกมี4ภาคครบหรือยัง นักเรียนบอกมาครบแล้ว4ภาคใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมีกี่ภาค6ภาคนะคะเริ่มที่ภาคอะไร1คือภาคเหนือ2ภาคกลาง3ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ4ภาคตะวันออก5ภาคตะวันตกและสุดท้าย6คือภาค ใต้จำได้ไหมลูก ได้ไหม ได้ไหม อ้าวได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะให้ดูแผนที่ก่อนนะคะว่าเราแบ่งเป็นกี่ภาค6ภาคเนี่ยมีอยู่ตรงไหนบ้างพร้อมยัง เดี๋ยวเราดูแผนที่กันนะคะ เห็นหรือยัง ประเทศไทยมีทั้งหมด กี่ภาค6ภาคใช่ไหมเริ่มที่ด้านบนนี้สีฟ้าตรงนี้เป็นภาคอะไร ภาค วันนี้ไม้บรรทัดครูใส่ใช่ไหม ภาคอะไรคะ ภาคเหนือครั้งที่แล้วเรียนไปหรือยังภาคเหนือ เรียนไปแล้วมีกี่จังหวัด9จังหวัดเริ่มที่ด้านบนสุดจังหวัดอะไร เริ่มที่ตรงนี้เลยจังหวัด เชียงรายเชียงรายไล่ลงมาจากเชียงรายเลยคือ พะเยาเอาตรงที่คุณครูชี้ก่อนมองเห็นไหมลูก พะเยา เลื่อนลงมาอีก เชียงใหม่ลงมาอีก ลำปางลงมาอีก แพร่ แล้วมีอะไรอีก น่านแล้วก็ อุตรดิตถ์ขาดจังหวัดอะไร ลำพูนอยู่ไหนนะ ตรงนี้ใกล้ๆเชียงใหม่ใช่ไหม ใช่ไหมคะแม่ฮ่องสอนหนึ่งจังหวัดตรงนี้ใช่ไหมคะ เห็นหรือยังครบหรือยัง9จังหวัด ครบหรือยัง ครบแล้วเริ่มใหม่ เริ่มจากตรงนี้ก่อนจะได้ไม่ลืมแม่ฮ่องสอนใช่ไหมชี้มา1จังหวัด ต่อมา ลงมา ลงมา ลงมาอีก ลงมาอีก ลงมาสุดท้ายนี้อ๋อตรงนี้นี่ ลงมาอีก และก็ น่านใช่ไหมครบหรือยัง ครบแล้วนี่คือภาคเหนือนะคะบริเวณสีฟ้าตรงนี้นะคะ หนึ่งภาคแล้วใช่ไหมต่อมาเป็นภาคอะไรลงมาสีชมพูม่วงๆตรงนี้คือภาค อะไรเอ่ย ภาคกลางถ้าเรียนมองแผนที่ทั้งประเทศคุณครูต้องบอกไหมว่าตรงนี้เขาเรียกภาคอะไร บอกไหมไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหมเพราะตรงนี้อยู่บริเวณกลางประเทศใช่หรือไม่ใช่ ใช่ถัดจากภาคกลางมาอยู่ในฝั่งขวามือ ภาค อีสานหรืออีกหนึ่งชื่อคือตะวัน ออกเฉียง เหนือ บริเวณสีน้ำตาลนี้นะคะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเอาลงมาด้านล่างนี้ เขียวๆนี้ ภาคอะไร นี่ตะวันออกเฉียงเหนืออยู่โซนเดียวกันแสดงว่านี้ต้องเป็น ตะวัน ออก ใช่ไหมตะวันออกแล้วทิศที่อยู่ตรงข้ามกับทิศตะวันออกสีส้มๆตรงนี้คือภาค ตะวันตกสุดท้ายเขียวๆตรงนี้ คือภาค ใต้ ใช่ไหม แสดงว่าเราต้องเรียนรู้กี่ภาค กี่ภาคคะ6ภาคเราเพิ่งเรียนไปกี่ภาคเอง1ภาคคือภาคเหนือมีลักษณะอากาศเป็นยังไงนะ หนาวนะคะลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงใช่ไหม ใช่นะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้อีก จากครั้งที่แล้วเราไม่ได้เจอกันใช่ไหมคะเราหยุดปีใหม่ไปใช่ไหม ครั้งนี้เราก็จะมาเรียนรู้กัน2ภาค วันนี้เรียน2ภาคเลยนะ รับทันไหม2ภาค จะเป็นภาคตะวันออก ตะวันออกอยู่ไหน ตะวันออกอยู่ตรงไหน สีอะไรตะวันออก สีเขียวเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่คือภาค ตะวันออกนะคะ แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือ แสดงว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับโซนนี้ทั้งหมดเลย คิดว่าเยอะไหม เยอะไหม จริงๆแล้วก็เยอะนะ แต่ถามว่าเป็นเรื่องที่เรารู้หรือยัง รู้ รู้จักหรือยัง รู้ เราเรียนแผนที่ประเทศไทยมาตั้งแต่ป.1 แล้วใช่ไหม ใช่นะคะอ่ะ พร้อมหรือยังทีนี้ พร้อมหรือยัง อ่ะ พร้อมแล้ววันนี้มาดูสไลด์กันเลยดีกว่า อ่ะ เป็นแผนที่ประเทศไทยนะคะ แต่นี้สีแดงอยู่ในภาคอะไรเนี่ย สีแดงตรงนี้อยู่ในภาคอะไรเอ่ย ตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีกหนึ่งชื่อคือชื่อของภาคอีสานนั่นเองใช่ไหมใครไม่รู้จักภาคอีสานบ้าง มีใครไม่รู้จักมีไหม ทุกคนรู้จักหมดเลยใครชอบทานส้มตำบ้าง นั่นแหละเป็นอาหารประจำภาคนั้นเลย ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรส้มตำเนี่ย เอ้ยตำบักหุ่งมีคนรู้จักด้วยไหมเป็นแฟนพันธุ์แท้ภาคอีสานนี่เองใช่ไหม นะคะทีนี้วันนี้เราจะมาเริ่มสองภาคแต่เราจะดูภาคเล็กๆก่อนภาคเล็กๆคือภาคอะไร ระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคตะวันออกภาคไหนมีพื้นที่มากกว่ากัน ภาคไหน ตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่มากใช่ไหมแต่เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ พื้นที่น้อยก่อนเราจะได้ไม่สับสนมาดูภาคแรกที่เราจะเรียนรู้คือภาค ตะวัน ออกนะคะเขียนไว้นิดนึง เขียนวันที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เก่งมากเลยนะคะ เขียนไว้นิดนึงวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับภาคตะวันออกภาคตะวันออกเป็นภาคที่มีพื้นที่แหลมแหลมยื่นลงไปในทะเล นะคะ จากในภาพที่เห็นนะคะภาคตะวันออกเนี่ยจะเป็นภาคที่มีทะเลที่อุดมสมบูรณ์ นะคะแล้วก็มีอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอะไรอีกเห็นในภาพไหมมีรูปอะไรอยู่เนี่ยรูปอะไร นี่ที่ชี้อยู่นี่ รูปอะไร ทุเรียนแสดงว่าต้องขึ้นชื่อไหม ขึ้นชื่อเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งอยู่ในแถบภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมหรือยัง มาดูอีกหนึ่งแผนที่เขียนไว้แล้วเนาะว่าภาคตะวันออกตรงนี้นะคะแผนที่นี้จะแสดงลักษณะพื้นที่ของภาคตะวัน